สวัสดีครับ สวัสดีรอบบ่ายนะครับ สวัสดีรอบบ่ายเราอยู่กับ ใครเอ่ยยายบุญมีนะครับ โอ้ย
หมุนเลยดามาดาดา
อาบน้ำครับ อาบน้ำช่วงบ่ายครับ ทำอะไรครับคุณยาย
เอา
คุณยายจะทำอะไรครับ อาบน้ำ อาบน้ำน้อยๆนะครับ เพราะว่า หนาว
น้ำมันไหลจ้อๆครับ
น้ำมันน้อย น้ำมันน้อยครับ
พ่อฟางพ่อควันนะครับน้ำน้อย
ก็ต้อง น้ำน้อย
ค่อยๆอาบ
<laughs> แต่พอควันกับพอค่อยอาบไปนะ <laughs> อากาศช่วงนี้ประหยัดน้ำมากๆเลยนะครับผม น้ำไม่ค่อยเปลืองครับ
สองสองมึงแก่ให้นี่สิสอง เป็นสาม มามา
อยู่ด้วยกันสองครั้งแล้วตั้งแต่ออกมาจากบ้านนะครับ เดินทัวร์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอใครอีกหรือเปล่านะครับ ก็แถวๆบึงกาฬนี่ช้างเยอะมากเลยนะครับ ไปทางไหนก็มีแต่ช้าง กับซาเล้งนะครับ เยอะมาก มาจุ๊บจุ๊บกันหน่อยเร็ว จุ๊บจุ๊บหน่อยเร็ว ยายจุ๊บจุ๊บยาย จุ๊บปูเป้จุ๊บเร็ว จุ๊บ จุ๊บยายหน่อยเร็ว เออ จุ๊บกันจุ๊บกันโอ้ คิดถึงคิดถึงครับผม ยายหลาน
เดี๋ยวนะหมุนมา หมุน
ยายกับหลาน หุ่นนี้ แตกต่างกันมากครับผม แต่ว่าเรื่องอ้วนนี้ให้ยายบุญมีไปเลยครับ เรื่องอ้วน เรื่องสูงให้ปูเป้นะครับ
เอาเย็น เย็นนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามให้ช่องพังปูเป้ด้วยนะครับ เนาะเสร็จแล้วยาย อาจจะมอมแมมไปนิดหน่อยนะครับ นี่แล้วเราก็จะแยกย้ายกันไปนะครับ เข้าหาคนละหมู่บ้านนะครับผม ไม่รู้ว่า วันไหนจะได้มา วนมาเจอกันอีกนะครับ
มาพี่มาพี่
<laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะไปหาบ้านไหนเลย แถวบึงกาฬนี่ก็หามาหมดแล้วนะครับ
สวัสดีจ้าครับสวัสดีจ้า
น้ำก็ต้องรอคิวนะครับ รอคิวกว่าจะเต็มคุนะครับ
มามาไตไปหยังหือ ไตไปหยังหันมาพี่มาพี่
ไปแล้วยายไปใส่ยายมามามายาย
มามาพี่มามา
เออ
มา
อาบน้ำก่อน
พี่
หนาวติ
มามามา
ขึ้นในปั๊บ
มามา
นะครับ อยู่สองเชือกก็
พี่
อบอุ่นครับอบอุ่น
เป็น
เอาอาบน้ำก่อน ยายเป่ายางเล่นเลยไหม อ่าเสร็จแล้วยายเตรียมตัวขึ้นรถ
เดี๋ยวให้ตัวอีกสักก่อน
ยายเสร็จแล้ว
ขาล่างขา
ล้างขากอด
อยากกินน้ำไม่ได้มังส่ง กินในบ้าน
หิวน้ำก็กินสิครับ ยายยาย
เกี่ยวดัก
ใจเย็นยาย
มามามาพี่รถที่พี่พี่นะ มาพี่ มา
ปีดักบ่ทันหลอดเลย
ทีมงานยายบุญมียายบุญมีมีอยู่สี่คนครับแต่ทีมงานปูเป้นี้มีอยู่ แปดเก้าคนครับผม ต่างกันจริงๆ <laughs> ยายขึ้นรถยาย จะได้แยกย้ายกันแล้วนะครับ แล้วเราจะออกไปทางเดียวกันแต่ว่า แยกคนละหมู่บ้านนะครับ ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปก็ เข้าเข้าวนๆเข้าเข้ามาหมดแล้วครับในหมู่บ้าน ไม่รู้ว่าจะไปบ้านไหนเข้าแต่บ้านเดิมๆไปอีกรอบสองไปนะครับ เผื่อคนเห็นคนไม่เห็นนะครับคนช่วงนี้ก็เข้าป่ายางหมดนะครับ เร่งขายยางก่อนปีใหม่ จะหยุดพักปีใหม่แล้วไปยายขึ้นรถไปดูสเต็ปยายขึ้นรถกันนะครับสเต็ปยายขึ้นรถ
มามาอุ้ย
คล่องแคล่วครับเอา เก้าอี้ไม่ตรงครับขึ้นได้เหมือนเดิม <laughs> เก้าอี้น่ารักมากนะเดี๋ยวคุณยาย ไปยายขึ้นรถยาย
ขึ้นขึ้น
เอาขึ้นรถแบบไหนขึ้นเบิ้ง ไม่ต้องใส่ตังก็ได้มั้งคุณยายนี่ บึ๊บบ๊อบมันแน่เหยียบขาเดียว โอ้เหยียบขาเดียวครับ แบบปูเปียนเนี่ยเหยียบสี่ขาเลย ไปคิวปูเป้แล้วครับคิวปูเป้แล้วจะขึ้นรถแล้ว บึดจำบึดบึดจำบึดดันตูดหน่อย บึ๊บบูขึ้นแบบเรียบร้อย ขึ้นแบบเรียบร้อยครับเอาเอาขึ้นได้ไหม โอ้ยลีลาเนาะ เอาอีกหนึ่งเชือกไปขึ้น <laughs> สีดอ